ไซส์ไม่มีพัว
ไม่โลอ่ะไฮ
สวยปันนีดังปันนีรวยปันนีไซส์ก็ไม่มีพัว
ไม่โลจะพวกแม่คนเดี๋ยวนี้มันเป็นพันพือกันมันไม่ชอบของสวยๆงามๆนี่เฮ
เขาไม่ตามไอจีผมนะ
อ่า
ผมแบบรู้จักกันตั้งนานแล้วนะ
เออตอนนี้ก็ไม่ตามเหรอ
ไม่ตามผมนั่นหลายครั้งนะผมขอให้เขาตามผมนะผม
ตอนนี้ก็คือไม่ตามเหรอ
ผมมาตามเขาแล้วผมอ่านเขาไปสิบรอบไปนะ คุณเจนนี่เนี่ยเขาก็ยังมาออก YouTube ให้ผมนะแต่คุณเนี่ยคือคนที่สนิทมาตั้งแต่เด็กไม่เคยให้คิวว่าง
มึงต้องขอโทษกูออกสื่อก่อนเรื่องที่มาทวงบุญคุณ
เอาพันนี้ว่าพี่เบาแดก จี เอ็ม ที วี ว่าผมสอบถามสเปคพี่เบาเลย
โอ้ย ไม่นี่เราต้องแบ่งนะคนที่ทำให้เราแบบเออรู้สึกรักกับคนที่ทำให้เรา
เออเออเออ เออ
แบบ
ใบหรือวินคนหนึ่งแน่นอน
ใช่ใช่เออเออเออมัน
แน่นอน วิน
<laughs> บาย
จริง รายการเราได้ทำมานะยังไม่ได้เคยขึ้นทวิตเตอร์ที่ ก็ขึ้นทวิตเตอร์ ซีนผีเจนนี่พูดถึงใบเลยไหมนะ
Shareโลมาเอ็กเจนนี่เหรออ่า
อ่า พี่เบ้าพี่เบ้าน้องสาวสวยไหมพี่เบ้าพี่เบ้าน้องสาวสวยไหมสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Shareโลมา สาเหตุนะครับที่ต้องแหลงใต้นะครับเพราะวันนี้รายการ Shareโลมานะครับไปรับพี่บ่าวสุด SEXY อ้าวปลายปีที่แล้วเนี่ยเป็นข่าวดังมากนะครับพี่บ่าวคนนี้เนี่ยเพิ่งทำนมมาใหม่ครับและสเปคของเขาเนี่ยคือชอบผู้ชายผิวเนียนอะไรเงี้ยผมก็เลยจะต้องผิวเนียนไปหาพี่บ่าวสุด SEXY หน่อยวันนี้และนี่คือเคล็ดลับผิวเนียนของผมเก้าอี้ เก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้แค่เอามาวางนะครับเคล็ดลับผิวเนียนของผมคือ นี่เลยนี่คือ Honey Go Body Scrub นะครับ เอฟ ซี ครับเป็นสครับน้ำผึ้งป่าทองคำนะจากแบรนด์ B Secret เปิดให้ดูนะครับฟืบดูสีโอ้ยเป็นสีทองอร่าม เอฟ ซี เพราะว่าเขาใช้ทองคำ ยี่สิบสี่ เค แท้ๆนะครับมาผสมนะครับกับ Body Scrub นะครับ กินยังหอมไปด้วยตัวนี้เนี่ยขัดได้นะครับทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าเรียกว่าขัดได้ทั่วตัวดีกว่าแล้วผมจะขัดแขนหนึ่งแล้วล้างออกแล้วมาดูความเนียนนะครับว่าขัดแล้วกับไม่ขัดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงมาผู้บริหารทำมาหากินนะครับนี่ลงโอนที่แขนกันนะดูนะครับโอ้ดูสีลงเลย โอเคบอยทำงานหน่อยนะครับอยู่บริษัทนี้นะครับต้องช่วยกันทำมาหากินนะครับเพราะว่าน้องโบก็ไม่มาแล้วโต้งก็บวชนะครับอ่าไปไปไปเป็นครีมพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะครับอันนี้เป็นครีมนมน้ำผึ้งนะครับมาทำเป็นเนื้อครีมแบบสดๆนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาใช้เมล็ดวอลนัทนะครับมาทำขูดไปเลยยังไงก็ไม่แสบอาสิอ่ะขูดแรงๆนี่ยังไงก็ไม่แสบผิวเพราะว่าใช้เมล็ดวอลนัทอ่ะก็บอยมาล้างเลยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมีน้ำผึ้งแท้มีขมิ้นมีธนาคารน้ำมันมะกอกวิตามินอีแล้วก็ทองคำ ยี่สิบสี่ เค ใครที่ผิวหมองคล้ำแล้วก็อยากใสอ่ะใช้เลยขัดเลย ขัดแค่แป๊บเดียวนะครับจะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยใสขึ้นใครที่ผิวหมองคล้ำแล้วก็อยากผิวใสไม่อยากมีขี้ใครอยากดูสะอาดนะครับต้องใช้นะครับ Honey Gold Body Scrub นะครับสครับน้ำผึ้งป่าทองคำจากแบรนด์ B Secret นะครับสครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ากำลังมาแรงมากๆในตอนนี้นะครับเพราะว่าเดือนเดียวเนี่ยยอดขายของเขานะขายเป็นแสนกระปุกแล้วแม่เจ้าเว้ยที่สำคัญนะครับคือราคาไม่แพงนะครับราคากระปุกละสองร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับแต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับถ้าซื้อสิบกระปุกจากราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับเหลือกระปุกละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเองคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วถ้าเกิด FC อยากซื้อนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับทางแฟนเพจนะครับ B Secret Official Thailand หรือว่า add ไลน์แอดไปเลยครับที่ แอท B Secret Thailand รีบสั่งกันเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรมันคือคอนโด
ไม่มันคือบ้านมันเหมือนห้องแถวอ่ะมันคือเหมือนห้องแถวของฝรั่งอ่ะ
เจ้าผีอยู่ที่นี่มานานยัง
สามสี่ปีแล้ว
อยู่อยู่ตั้งแต่จะเป็นเฟรชเชอร์ไหมเริ่มไหม
เออจนเจโจโจออกไปแล้วนี่ก็ฉันอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ย
เฟรชเชอร์เหรอไม่
ไม่หมายถึงบ้านนะ
อ๋อไม่แต่ว่าผีซื้อไม่รู้ว่าผีเช้า
สาม
แพงไหมเดือนเท่าไหร่
สามหมื่น
ฮะชาวบ้านนึงสามหมื่นหกเลยแพงจัง
อืม แพงเลยตอนแรกมันอยู่กันสามคนไง
มีมี
มันหารกันได้คนละหมื่นว้าแหละ
มีเจนนี่มีโจโจ้
แล้วก็มีฝรั่งชื่อเจสัน
ฝรั่งก็คือพวกโจโจ้
ไม่ไม่ไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
แล้วทำไมโจโจ้ออกแล้ว
มันไปอยู่กับผัวแหละเขายังผัวเขาเลยออกแล้วเนี่ยเราหาใหม่ผัวนี่ก็อยู่ไป
ไซอะไซก็ไม่มีผัว
ไม่โลอ่ะให้
สวยปันนีดังปันนีรวยปันนีไซก็ไม่มีผัว
ไม่โลจะพวกแม่คนเดี๋ยวนี้มันเป็นพันพือกันมันไม่ชอบของสวยๆงามๆนี่เฮ
จริงๆสเปคกันชอบคนแบบเลือสเปคกันสเปคผีบ้าวอ่ะปันนี้ว่าผีบ้าวแดก จี เอ็ม ที วี ว่าผมชอบท่ามสเปคผีบ้าวเลยผมชอบท่ามแดกเลยขายเวลามาออกไง
โอ้ย มึงคิดเสื้อเหมือนกันนะ
ว่า อยากอยากรู้ว่า top three ใครที่ชอบ
โอ้ยทำที่เลยเหรอ
อ่า top three ฟองรถเหลาเหยียดแมม
เนี่ย
สามคนในบริษัทอ่ะ
ไม่นี่เราต้องแบ่งนะคนที่ทำให้เราแบบเออรู้สึกรักกับคนที่ทำให้เรา
เออเออเออ เออ
มึงแบ่งนะบ้า
ขอรักสามคนคนเดียวพอ
บางทีเพื่อนกับรักกลับมาด้วยกันได
แต่ป้อมแปมมัน
อู้บอกแบบเยอะมากคิดเองนะไม่รู้แหละแต่ว่าเออ
เหรอปอม เหรอไอปอมแปมพี่พี่แปมเนี่ยเคยที่เรียกไอปอมแปม เขาไม่ตามไอจีผมนะ
อ่า
ปอมแปมรู้จักกันตั้งนานแล้วนะ
เออตอนนี้ก็ไม่ตามเหรอ
ไม่ตามปจีเขาก็ไม่ไม่ตาม
เขา ไม่ได้ตาม
ไซอะเคยถามเขาไม่ไซเขาไม่ไม่ตามกันนะพี่เคยอยากถามเขาไหม
เออ ไม่ไม่ได้ถามอ่ะเพราะแบบบางคนเราก็ไม่ได้ตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนแบบเหมือน
เอาเหรอแล้วพี่เลือกจากจากอะไร
อ่าหน้าตาก่อนเออใครทำให้เราเราก็ตามเวอร์บางคนไม่ได้คนดังเราก็กดตาม
อ่า โอ้โหแล้วมีไหมคนรักๆแล้วเราไม่ตามแบบรักเลยมีไหม
อย่างเงี้ยเออ มีมีไหมวะเอาเอาใครที่ฉันไม่ได้ตามแล้วคิดว่าสนิทกับฉันบ้างวะ
อ่ะทักทักคุณเจนนี่มา
เออทักมานะทักมานะ
แต่ปอมแปมมาทำเธอเที่ยวไทยกับเรามากี่ปีอ่ะควรตามปะหรือไม่ควรตาม
แล้วไม่รู้ว่า
เออหรือว่าผมก็ไม่รู้ตรรกะเขานะเพราะเขาบอกว่าผัวเขาเขาก็ไม่ตาม
ผมไม่ตามคือผัวไปเที่ยวเขาก็ไม่ได้ตามไม่ได้ติดผัวไปกับคนอื่นเนี่ย
อ่า ไม่ตามไม่จริง
เนาะ
ผมนั่นหลายครั้งนะผมขอให้เขาตามผม
ตอนนี้ก็คือไม่ตามเหรอ
ผม ผมมาตามเขาแล้วผมอ่านเขาไปสิบรอบไปนะ
แล้วกดตามใหม่ให้เขาเห็นเหรอ
จริงๆ ใช่ใช่ ว่าเมื่อก่อนเหมือนพี่เคยเป็นทีมงานด้วยป่ะ
ใช่ฉันเคยเป็นเบื้องหลัง
ใช่ไหม ผมทำนักติงปิงเกอร์แล้วพี่ก็มาเป็นทีมงานด้วยป่ะ
ใช่พอแบบเออเริ่มออกทีวีได้สักแป๊บหนึ่งฉันก็คือมั่นหน้าลาออกจากเบื้องหลังเวอร์ไม่ทำแล้วตอนนี้โอ้
ไม่แต่จริงๆพี่ดังมาจากไอ้แทชเชอร์อยู่แล้วนี่เคที่เพอร์รี่เคยเอาพี่ไป
ก็ เออ
retweet อะไรสักอย่างป่ะ
เออก็ไม่ขนาดนั้นเรื่องมันก็มีมีคนพอมีคนรู้จักบ้าง
เออ อ่าตอนนี้ทำงานทุกวันไหม
ไม่ไม่ไม่ทุกวันแล้ว
มันเมื่อยเกินเนอะ
เออมันยังหลับทุกวันอยู่
ไม่ผมถ้าผมข้อไทย YouTube ตัวเอง นึกว่า
มันแล้วมันบ่ายวะนะ
เออบางทีเราไปภาวะไม่ภาวะเราไปรับเงินคนอื่นเราเครียดนะ
เครียดเหมือนกันนี่เขาจ้างไปไลฟ์ใช่ไหมขายของลูกค้าอะไรเงี้ยเออ
เมื่อนไหม เออเออเออ
พอไปแล้วปุ๊บเหยียดแม่มึงเครียดแล้วคนอีมาแลกอีก
เออ
โปรโมโปรโมชั่นเขาอีกขายขายได้กี่ออเดอร์ว่าอะไรแบบเนี้ย
เออเออ อ่าอ่าอ่าเพราะว่าเมื่อพวกมันพวกไม่พวกไม่ได้มีแบบแฟนครับที่แบบดูไล่ดูไล่แบบนี้นะ
เออ เออ
เราไม่ไม่รู้
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห หล่อจังวะเฮ้ย
คุณเจนนี่เนี่ยเขาก็ยังมาออก YouTube ให้ผมนะแต่คุณเนี่ยคือคนที่สนิทมาตั้งแต่เด็กไม่เคยให้คิวว่าง
มึงต้องขอโทษกูออกสื่อก่อนเรื่องที่มาทวงบุญคุณ
ผมขอโทษคุณอยู่แล้วผมง้อคุณหลายครั้งแล้วผมตามไอจีคุณก่อนต่อหน้าสื่อไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่คุณไม่เคยคิดจะตามกลับทำไมถึงไม่ตามนี่ผมคุยกับพี่เจนนี่คุณตามคุณเจนนี่ไหม
ตามคุณเจนนี่
เฮ้ยตามเหรอเขาตามผีไหม
ฉันสวยฉันสวย
ใช่
ตามคุณก็จีไหม
ใช่ ตามคุณก๊อตจิ
แต่
แต่
ไม่ต้องทำไมต้องตามเธออะ
<laughs> น่ะมันบ่นเนี่ยว่ายายไม่มาออกเลย
ไม่เคยมาเลย
ก็ติดต่อมาหรือเปล่ามึงวีแต่พูดลอยๆมึงไม่ติดต่อกลับ
เคยคุยกับคุณแล้วแต่ครั้งที่แล้วคุณเมาคุณไม่คุยไม่รู้เรื่อง
การ หรือเปล่า วันนี้วันศุกร์นะลูกเจ
ว่างเหรอคืนนี้ว่างเหรอ
ว่าง
พี่พาซิซี่ไปกินเหล้าทั่วทั่วปะ
ก็
<laughs> มึงจะไปด้วยเหรอ
อาจจะ
ชวนชวนแจนเฮ่ไปด้วยถ้าแจนเฮ่ไปผมไปด้วย
แจนเฮหรอหรือเจแจนหรือเจ
ใครก็ได้แจนเจน
อยู่กับคุณที่มีสาระเลยอ่ะเจนนี้เสร็จแล้วโทรมาละกัน
ได้คุณปอมแปมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคิวพี่นะ
เออก็ไปถามกับยายส้มนู่นไป
แล้วมาตามไอจีกันในรายการผมนะ
คิดดูก่อน
แล้วเราเรานี่ เล่นรักกันเลยเลิกเกลียดกันแล้ว
เออ
ที่มี
เล่นรักกันเลยเลิกเกลียดกันแล้วโอ้แต่ดูแก่ดูแก่ไปเยอะเหมือนนะพี่ ไม่ละสามคนในสามสามคน
กูจะเปลี่ยนเรื่อง
สามคนใน จี เอ็ม ทีวี
รอสามคนเหรอ
เอาแบบรักก่อน
อ่า
แล้วเอาแบบคนเดียวพอ
<laughs> มึงเฮี้ยมาก
ในสามคนนี้ไอ้ไว้กับไอ้ซิงมีแน่นอน
ไม่มี
จริงป่ะไม่มีเหรอ
เออกูสนิทกับอีไว้ใช่ไหมแบบเออไปกินข้าวไปแบบ
เออเออเออ ไอ้ไว้มันรักพี่มากนะไอ้ไว้มันดูดูเออดูรักพี่มากนะไอ้ไว้อะดีมากน่ารักมาก
รอเออ มันเคยจะต่อยคนในร้านแล้วให้กูมึง
ทำไมอะ
ไปเที่ยวใช่ไหมหรือมันมาอีกร้านหนึ่งแล้วฉันมาอีกร้านหนึ่งแล้วอยู่ใกล้กันเว้ยแล้วพอเหมือนกูฉันก็ไปหามันตอนหลังอะไรเงี้ยวัยรุ่นเวลาเห็นฉันมันก็จะชอบลากมาถ่ายรูปมาแบบให้แบบกระดกเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า ครับ แซวอ่ะ อาจจะนี่อาจจะนี่มานี่กินหน่อยมา
เงามาดิกินหน่อยกินโต๊ะข้างๆมันเหมือนแบบเมาเมาแล้วกะน้ำหนักไม่ถูกเข้าใจไหมคล้องแขนฉันลากฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบมันอาจจะแรงนิดนึงอะไรเงี้ยมันเบียดด้วยแล้วฉันก็เซอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีไวก็นึกว่ามันจะกระชากฉันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยอีไวก็เหมือนลุกขึ้นจะพุ่งเข้าหาแล้วกูแบบเอ้ยไว้ใจเย็นไว้ไม่มีอะไรเขาแค่จะแบบเออจะชนแก้วกับกูเฉยๆอะไรมันทำอะไรพี่อะบอกผมเลยนะ
อ่าอ่า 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 อ่าครับ มันรักพี่นะไอ้ไว้ดูออกนะ
โอ้ ฉันแบบเออได้ไว้ได้ได้ได้ตอนเนี้ยมีมึงคนเดียวได้ที่จะทำให้กูเดือดร้อน
เออ ไอ้ไว้ ไอ้การสมายเนี่ยนักสู้ไอ้พวกเนี้ยเออไอ้ไว้ไอ้การสมายพวกเนี้ยนักสู้
เอ อนี่คนนี้แบบ พุ่งเวอร์
หลังบ้านมันนี่เหมือนโชว์รูมเบนซ์เลย
จริงเหรอ
ไอ้ไว้พี่ต้องคบไว้นะ มันมีเบนซ์ทุกรุ่นจริงๆมันรวย
มันคุ้มใช่ปะขอพยาบาล
เฉพาะ ไปมึงติดอ่ะเฉพาะกระเพาะปลา
เออ
ชิ้นเป็นล้านนะ ไอ้ไว้ต้องคบมันนะแต่กลับมาก่อนสามคน
กูจะแหละ
อย่าปากสั่นสิคุณปากสั่นแล้ว
เอาอันดับอันดับสามก่อนนะ
ใครใครแรงตายว่าเพื่อเขาฟัง
เออคนตายฟังเหรอเอออ่ะคนที่สามนะอ๊อฟจุมพล
ไม่ออกอ่ะ จริงเหรอเยอะปะ
เอออันนี้ที่เอามันมาติดอันดับสามเพราะว่าเคยชอบมันตอนมัน
ไฟไรอ่ะ
ไม่ใช่ทฤษฎีจีบเธอ
อ่า
เออแล้ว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 พอจากที่เห็นมันเฉยๆปุ๊บมาคิดว่ามันเป็นตัวละครในนิยายก็เลยแบบอู้จากแมมแบบอืม
เออ มันจะมีความฟินไหมเพราะว่าไอ้แดกพวกนี้เนี่ยเรารู้จักมันไหมนะแต่พอมาดูซีรีส์ที่เล่นมันฟินไหม
มันมันเคินเคินเลยมันใจนึงมันรู้สึกแบบเคินน่องนี่
ซ่องล่ะ
ใครวะ อ่า
อ่ามาคิดนานจังนะเหลืองผู้นะ <laughs> จริงจังจังนะเหลืองผู้นะ
ชอบนะคนที่ตองนะหน่องฟุก
อ่า เจอ
ฟุกไหน
ตัวสูงๆไหมที่เป็นเหมือนยีราฟไหม
ฟุกดักบุคิดอ่ะ
อาวินเปล่า
เออ
คนนี้นะ
เออ
ใส่ใส่ใส่ตึงชอบ
มุบมับมุบมับมันมีความแบบ
แต่อันนี้มันเงียบๆไหมตัวจริงมันเงียบๆนะอ่าอ่าอ่า
เออเงียบเงียบไอ้โบ๊ะโบ๊ะเงียบเงียบนี่แหละมันเออ
อ่าชอบ ชอบเคยแบบงานเลี้ยงบริษัทม่อมตัวเองแล้วอยากแบบไอ้ปลัม มีไหมมีไหม
เคย
ม่อมตัวเองไหมผมมันเชื่อไหมล่าสุดนี่ผมเดินถึงตีสี่ตีห้านะ งานเลี้ยงบริษัทล่าสุดนั่น
หาห้องไม่เจอ
หลาหลาสุดนั่นไอ้ที่ไปช้ามัน
เออแล้วเออเออ
ผมเดินเหลร้อนคนเดียวเลย
ชวนชวนมาลังชวนกัน
เออได้เลยงานเลี้ยงบริษัทตัดนะเอาไหม
เออ รวม พิธาพิธาแล่อยู่เดี๋ยว
ยกเล่นกับพี่ท่า
เออเล่นเล่น
อันดับหนึ่ง
ลองทายอะไรไหม
ทำไมใช้ซิงไม่ใช้
เราตอนแรกคิดไว้ซิ่งหรือไว้อะ
กีว่าซิงหรือไว
ไม่แบบมันเหมือนเป็นนองแบบ
ใบหรือวินคนหนึ่งแน่นอน
ไอ้ท่ายเออเออเออมัน
แน่นอน วิน
ไว้
จริง
เออ
ชอบมากสุดเลย
ว้ายแล้วไอ้ได้เดี๋ยวนี้แฟนคลับไปบอกเหล่าเคิน
รายการตั้งแต่ทำมานะยังไม่ได้เคยขึ้นทวิตเตอร์ที่ ก็ขึ้นทวิตเตอร์ ซีนผีเจนนี่พูดถึงใบเลยไหมนะ
Shareโลมาเอ็กเจนนี่เหรออ่าชอบมันตั้งแต่ก่อนก่อนมันเข้าตีจิ๋วเอ็มทีวีลาอืม
อ่า ในแบบมันหุ้นในแบบหน้ามันคมๆนะ
อืม มันมีความดุดันนะมันมีความมันมีความแบบนิ่งๆอ่ะพอมันดูนิ่งๆแล้วมันมีความแบบอยากอีโลมันข้างในมันเป็นบันปลืออยากแบบ
อ่าอ่า อ่าอ่า ตาตาข้องมันเหมือนพวกแวมไพร์พวกอะไรพวกนี้นะ
เอ อเออ
อยากอยากสู้กันไหม
พอมันเป็นนองปุ๊บมันก็แบบไม่อยากอีกคิดไรแบบพันนั่นแล้วเข้าใจไหม
ครับ ก็เลยไม่คิดอ่ะเลยมันจะ
ก็คิดคิดแล้วก็คิด
<laughs> คิดก็คิดก็แค่คิดไม่มาแค่นอนก็แล้วไม่มีอะไรเกินเลยไหม
เออ ไม่เป็นเป็นปัวนี่แหละ
<laughs> ถามจริงนะผมแก้ไปยังสำหรับปกซีรีส์วายแล้วเลย
ไม่ใช่แค่ซีรีส์แล้วมึงมึงเล่นได้อย่างเดียวคือสารคดีแล้วตอนเนี้ย
ถ้าเอาพวกไอเลโอไม่ว่าสุดเด็ดนะแก
เออ มันมันไม่ใช่เพราะมึงแก่นะมันทุเรศเพราะเป็นมึงกับไอเลโอ
อยากดัง คิดดูดิแค่รูปวินมากดไลค์อ่ะผมเอาลงอ่ะโอ้โห คนคอมเมนต์สามสี่พัน
ดีใจเหรอ
ดีใจดิเผลอๆกูตายนะคนคอมเมนต์สองพันเองเนี่ย วันนี้ผมไม่พีเลือกมาสิ้นนะผมเป็น
อ่ะ จะเป็นไบค์ใช่ไหม
ผมเป็นสารวัตรแล้วเล่นจริงเลยนะจากเหลืองคันกูนะเปรียบเสมือนส่งเทปแค่ไทยบิท่าดูว่าผมเล่นได้ไหม
เออ
แล้วแต่พีก็ไปเล่นใช่ไหมคู่กันใช่ไหม
ลอง ได้เล่นไปว่าเออฮิตฮิตเนี่ยแบบมึง
นุกมันตอนตอนไปเล่นนุก
มึงก็ไปบอกพี่ออฟแล้ว
แบ็คออฟนะแบ็คออฟผู้กำกับนะและก้อนนอนกับผมทุกวัน
เออแต่ว่า
อ้าวทุกวันนี้ลืมผมไปเลย แบ็คออฟเนี่ยนะเมื่อก่อนนะนะเอารูปผมเนี่ยอยู่บนโต๊ะทำงานเลยเขารักผมกับพี่พุทธทุกวันนี้วันเกิดผมยังไม่มี
เอ อ อืม
happy birthday เลย ไม่มีคู่จริงเหรอ
ดัง
จริงเหรอพวก
มึงก็คิดดูกูทำนมเสร็จอะน่านฟ้าปิดอีสัตว์โควิดมาน่านฟ้าปิดมึงก็เอาฝรั่ง
เออบินเออ พอส่งพี่ยิงเจอฝรั่งต้องชอบ
เออฝรั่งไหนกูจะไปหาตรงไหนเหี้ยกูงงมาก
ประเทศเปิดก็พร้อมแล้วปะ
ไปเลยลูกไฟทองพุ่งไปเลยแต่ละประเทศ
อ่ะมาลุ้นกันนะว่าเจนนี่จะโดนเมื่อไหร่นะ
เคยนะจริงๆเคยนะ
ฮะจริงเหรอ
เออแต่ไม่สำเร็จอ่ะ
ผมนี่ถ่ายนะผมเอาลงนะผมเป็นยอดวิวนะเคยเคยเคยที่ไหน
ได้ได้ โอ้ยจริงเหรอบอกได้เหรอ
เออเออ
ชอบพูดว่าเออ virgin virgin อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แหมไอสัตว์กูสามสี่แล้วว่ามันก็ต้องมีแบบพยายามบ้างไหมล่ะมันก็เออเคยลองไม่เข้าฉันก็เลยถือว่าไม่นับนะ
เคยลองไปทำอะไร ไหนนะ อ๋อมัน
ไอ้เหี้ยตอนนั้นหกโมงเช้า
แล้วแล้วตอนนั้นเป็นเจนนี่ปาหนัน
เป็นทีนี้มานานแล้วเออประเทศเพื่อนบ้านแถวๆนี้แหละผมไปดิวกันว่าเดี๋ยวมาเจอตอนนั้นตอนตีสี่กว่ามั้งเฮียตีสี่กว่าเพิ่งออกมาจากร้านเหล้าแล้วก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนกับเธออะไรอย่างเงี้ยจะมาพวกกูก็ไอ้เหี้ยเพื่อนก็แบบโอ้ยมึงเร็วๆมึงสักทักทีบอกมึงสักทีเพื่อนก็มาส่งคนหนึ่งกูเปิดประตูห้องไปเพื่อนก็หาม่านบอกว่ามึงกูขออยู่ด้วยนะแล้วกูบอกไม่เอากูเขินเหี้ยกูเลยล่าแบบไปไปไปมึงออกไปออกไปเขาเข้ามาอุ้ยอีสัตว์มึงตื่นเต้นอ่ะ
เออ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  อ่าอ่า เออ อ่า เออ หล่อป่ะ
เออก็ได้
เออเออ
เออมึงเขาด้วยความที่กูตื่นเต้นด้วยหนึ่งสองหกโมงเช้ามันมันจุกด้วยอ่ะมึง
เออ อ่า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 
มันบอกกับตื่นเต้นด้วยแล้วก็แบบเอออะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แล้วมันเริ่มยังไงวะ
มันก็เริ่มแบบอีสัตว์มึงกูต้องเล่าทุกเรื่องเลยเหรอมึงกูก็พูดอยู่อย่างเดียวเลยแบบ
ก็กอดนี่อย่างเงี้ย
more gel please more gel please
มันติดมันติดมันติดอ่าอ่า
เออมันก็สักพักเรื่องก็เลยแบบเออโอเคโอเค enough เออ enough อะไรอย่างเงี้ยเออเออไม่เป็นไรเออเออจะ
พอแล้ว
enough แบบ thank you นะ
อ่าอ่า
เออแล้วก็เหมือนให้เขากลับไปอย่างเงี้ย วาด ไอ้วาด ไอ้ซ่าละเลว โอ้ยโอ้ยโทษที่ไม่ปลือนะแรงอะไรดีวะ
อีแรกแรกรีบแรกนะกูแคบ แล่หน้ากูปะเนียนเดี๋ยวกูว่าจูไปหลอมเลยไอ้ชัดเปรตชัดเปรต
ไอ้ชาติเปรตไม่ได้ด่านางเอกว่าไอ้ชาติเปรตไม่ได้
อ่ะ เป็นแบบใต้ไงเป็นแบบใต้เอาวันนี้ขอบคุณมากพี่เจนนี่ขอบคุณมากพี่ให้คิวมา
อ๋อ ขอบคุณนะ ได้ขอให้นิกกี้ได้เป็นพระเอกซีรีส์วาย
ผมเนี่ยกับพี่ เอาไปละแต่ไม่รู้นะคลิปนี้ขอขึ้นทวิตเตอร์นะเพราะว่าเกิดมาไม่เคยได้ขึ้นเทรนเลยนะ
นี่แป๊บนึงนะกูว่างานลูกค้ากูแบบเออโดนค่าหวังเยอะแล้วนะงานนี้กูโดนค่าหวังด้วยอีกแล้ว
คาดหวังว่าอีกเออแต่พี่เจนนี่ทำช่องด้วยนี่
เออ
อ่าไป subscribe ช่องพี่เจนนี่หน่อยชื่อช่องว่า
ได้เจนนี่ปาหนัน
อ่า
เออ
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
บ๊ายบายนะครับพี่ครับเจอกันนะ
เออ อืมไอ้ชาติเปรตเปรต
ชัด ไม่
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ